สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Bike World 1แหล่งรวมข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ รีวิวรถจักรยานยนต์และเทคโนโลยียานยนต์ที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณคือคนที่รักในความเร็วความแรงและสไตล์บน 2 ล้ออย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์สุดเจ๋ง วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับสุดยอดมอเตอร์ไซค์ครูสเซอร์ระดับพรีเมียมจากแบรนด์ระดับตำนานแห่งอเมริกา นั่นก็คือ 2025 Harley-Davidson Street Glide รุ่นใหม่ล่าสุดที่มาพร้อมเทคโนโลยีล้ำยุค สมรรถนะเร้าใจ และดีไซน์ที่สะกดทุกสายตาบนท้องถนน Harley-Davidson Street Glide ถือเป็นรุ่นยอดนิยมที่ครองใจแฟนๆ ทั่วโลกมายาวนานด้วยเอกลักษณ์ของรถสไตล์ biker ที่มาพร้อมแฟริงหน้าแบบ batwing อันเป็นสัญลักษณ์เฉพาะตัวโดยในปี 2025 นี้ Harley-Davidson ได้อัปเกรดเจ้า Street Glide ให้ล้ำไปอีกขั้นทั้งในด้านเครื่องยนต์ระบบอิเล็กทรอนิกส์และงานออกแบบที่ทันสมัยแต่ยังคงความคลาสสิกไม่เปลี่ยนแปลง เริ่มกันที่เครื่องยนต์ก่อนเลยครับ 2025 Street Glide ใช้เครื่องยนต์ Milwaukee-Eight 117 V Twin ที่มีความจุอยู่ที่ 1,923 ซีซี หรือก็คือ 117 ลูกบาศก์นิ้วให้แรงบิดสูงสุดถึง 178 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องต่ำเพียง 3,500 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าแรงเอาเรื่องเลยทีเดียวสำหรับรถครูสเซอร์แนวทัวริงแบบนี้ แรงบิดที่มากในรอบต่ำทำให้การขับขี่ในเมือง หรือการเร่งแซงทำได้อย่างง่ายดาย และยังให้ความนุ่มนวลเป็นเอกลักษณ์สไตล์ฮาร์เลย์อีกด้วย เครื่องยนต์ตัวใหม่นี้ยังมาพร้อมกับระบบระบายความร้อนแบบ oil cool และ air cool ผสมผสานกันซึ่งช่วยให้การทำงานของเครื่องยนต์มีประสิทธิภาพมากขึ้นในทุกสภาพอากาศ โดยเฉพาะกับเมืองร้อนอย่างประเทศไทย อีกหนึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ล่าสุดที่ Harley-Davidson ใส่มาให้แบบจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นระบบ Traction Control Cornering ABS ระบบเบรกแบบ Link Brake ที่ช่วยให้การเบรกมั่นคงมากขึ้น และระบบ Engine Brake Control ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยเวลา change เกียร์ลงในขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า Skyline OS ซึ่งติดตั้งอยู่บนหน้าจอแบบ Full Touch Screen ขนาด 12.3 นิ้วที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้อย่างง่ายดาย รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบนำทางแบบ Built-in ในตัว ระบบเสียงก็ไม่ธรรมดาครับ เพราะ Harley-Davidson จัดลำโพง Rockford Fosgate มาให้แบบจัดเต็มให้คุณเพลิดเพลินกับเสียงเพลงขณะขับขี่ได้อย่างเต็มอารมณ์ แม้จะขับขี่ที่ความเร็วสูงเสียงก็ยังคงชัดเจนไม่กลบลม ในเรื่องขององค์การออกแบบ 2025 Street Glide มีการปรับดีไซน์ให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น แต่ยังคงเอกลักษณ์ของ Street Glide ไว้อย่างครบถ้วนไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่เรียกว่า Signature LED ทำให้ด้านหน้าดูดุดันยิ่งขึ้นพร้อมแฟริงหน้าแบบ batwing ที่ถูกออกแบบใหม่ให้ลดแรงลมปะทะกับผู้ขับขี่ได้ดียิ่งขึ้น เฟรมของตัวรถยังคงเป็นโครงสร้างเหล็กแข็งแรง รองรับการบรรทุกและการเดินทางไกลได้สบาย พร้อมกระเป๋าสัมภาระด้านข้างแบบ hard case ที่เปิดปิดได้ง่าย และสามารถล็อกได้มีช่องเก็บของเยอะเพียงพอสำหรับการเดินทางไกลหลายวัน ในเรื่องของช่วงล่าง Harley-Davidson Street Glide ปี 2025 มาพร้อมโช้คอัพหน้าแบบ Telescopic และโช้คหลังแบบ Adjustable ที่สามารถปรับความแข็งอ่อนได้ตามความต้องการของผู้ขับขี่ ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและเกาะถนนได้ดีในทุกสภาพถนน ล้อหน้าขนาด 19 นิ้วและล้อหลัง 18 นิ้วใช้ยางคุณภาพสูงพร้อมระบบเบรกแบบดิสทั้งหน้าและหลัง พร้อมคาลิเปอร์เบรกจาก Brembo ที่ให้ความมั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก มิติของตัวรถค่อนข้างใหญ่ตามสไตล์ของ biker ครับความยาวตัวรถอยู่ที่ประมาณ 2,425 มิลลิเมตร ความสูงเบาะนั่งอยู่ที่ 715 มิลลิเมตร ซึ่งถือว่าไม่สูงมาก คนไทยสามารถขึ้นขี่ได้สบายๆ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ประมาณ 376 กิโลกรัม ซึ่งแม้จะหนักแต่ด้วยการกระจายน้ำหนักที่ดีทำให้ควบคุมรถได้ไม่ยากอย่างที่คิด ในแง่ของสีสันปีนี้มีให้เลือกหลายเฉดสีทั้งแบบเงาและแบบด้านไม่ว่าจะเป็นสีดำ Vivid Black สีเทา Atlas Silver สีแดง Red Rock และสีน้ำเงิน Blue Burst ซึ่งแต่ละสีได้รับการพ่นเคลือบอย่างประณีตจากโรงงาน Harley-Davidson ราคาจำหน่ายของ 2025 Harley-Davidson Street Glide ในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ 1,300,000 ถึง 1,450,000 บาทขึ้นอยู่กับสีและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับรถระดับทัวริงพรีเมียมที่มาพร้อมเทคโนโลยีและสมรรถนะระดับนี้ ถ้าเพื่อนๆเป็นสายทัวริงที่กำลังมองหารถคู่ใจสักคันสำหรับเดินทางไกล ไปกับเสียงเครื่องยนต์V-twin ที่เป็นเอกลักษณ์บวกกับความหรูหราและความล้ำของเทคโนโลยี Street Glide ปี 2025 คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ Harley-Davidson Street Glide เป็นมากกว่ารถมอเตอร์ไซค์ครับ มันคือตำนานที่ยังมีชีวิตและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทุกองค์ประกอบได้รับการออกแบบเพื่อประสบการณ์การขับขี่ที่ดีที่สุด ทั้งในแง่ของความสบายความปลอดภัยและความเร้าใจเมื่ออยู่บนท้องถนน ถ้าเพื่อนๆอยากสัมผัสตัวจริงของเจ้า Street Glide ปี 2025 ก็สามารถเข้าไปที่โชว์รูม Harley-Davidson ทั่วประเทศไทยได้เลยครับ ตอนนี้หลายโชว์รูมมีการเปิดให้ทดลองขี่ พร้อมให้คำปรึกษาเรื่องไฟแนนซ์และของแถมต่างๆ แบบจัดเต็ม อย่าลืมครับว่ารถระดับนี้ไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือไลฟ์สไตล์คือการแสดงตัวตนของผู้ขับขี่อย่างชัดเจน ว่าคุณคือคนที่หลงใหลในอิสระเสียงเครื่องยนต์และการเดินทางอย่างแท้จริง ก่อนจากกันถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike World1 ด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจในการนำเสนอรีวิวรถใหม่ๆที่น่าสนใจมาให้ชมกันเรื่อยๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ หากต้องการเวอร์ชั่นพร้อมเสียงพากย์หรือกราฟิกประกอบเพิ่มเติม บอกผมได้เลยนะครับ